เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Hero Go นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแจกโค้ดแล้วจะบอกตัวละครที่ควรปั้นแล้วก็วิธีทำยังไงให้ดันค่าพลังเยอะๆทำให้ผ่านได้ทุกด่านนะครับ ไป8บวกสบายๆนะครับ ตอนแรกกดซ้ายบนก่อนเลยนะครับอันดับแรกกดซ้ายบนกดตั้งค่านะครับ แล้วก็กดแลกโค้ดใส่ตรงนี้เลยครับ ตอนนี้มีอยู่ 18 โค้ด แต่ถ้าบางโค้ดใช้ไม่ได้ก็แปลว่าหมดนะครับ แต่ว่าหมีไม่มีเวลาคัดให้นะ เพื่อนๆต้องลองดูเองนะครับ ต่อไปทีมที่มีเล่นก็คือทีมไฟนะครับ แต่ว่าเป็นในส่วนผสมทีมไม้นิดนึงก็คือเอาลีอันมาฮิวนะครับ ทีมไฟหมีก็จะมีซึ่งงอคง ซึ่งตอนนี้2ดาวแล้ว ซึ่งงอคงทำอะไรได้บ้างก็ทั้งแทงแยกล่าง damage ก็ คือ หงอคงอ่ะเฮงเจียเนี่ย มันจะเก่งคือ late game เพื่อนๆต้องอัพของอัพดาวมันให้สุดแค่นั้นครับ แล้วแยกร่างออกมาตายยากตีแรง ได้ทั้ง tank ทั้ง damage นะครับ ต่อไปตัวที่2บาคามารูนะครับ ก็ไม่รู้ที่หมีลองมาทั้งหมดตัวที่มันเป็นแทงที่ตายยากที่สุดของไฟก็ตัวเนี้ย ไอตัวอื่นตายหมดเลยนะอย่าง นี่
เสียงร้องกระบี่
พี่โคนหมีก็มีซัมเมลนะครับ แต่ว่าโอ้โห คือเวลาแกหมุนดาบมันจะดูดเลือดแต่แกแทงไม่ได้นะตัวบางเฉียบเลยครับหมีก็เลยเอาอาคามารูดีกว่านะครับ ต่อไปตัวที่3นะครับก็คือกอดิอุสนะครับกอดิอุสจะ ยิงเป็นสายฟ้าสุ่ม เอาไว้ใช้ในหอดีมากหรือว่าบอสเหลือตัวคนเดียวมันจะโดนเต็มๆเลยแรงมากนะครับ ต่อไปตัวที่4นาจา แต่ว่านาจามีแนะนำว่าให้เปิดซ้ำสัก2ตัวค่อยเล่น ถ้าเกิดเปิดได้ตัวเดียวบางเฉียบเลยนะ แต่นาจาข้อดีก็คือเขาจะใช้เป็นฝ่ามืออ่ะตี damage ข้างหลังฝั่งตรงข้าม ซึ่งส่วนใหญ่พวกทหารกีกี้จะตายหมดเลย มีว่าดีมาก แต่ว่าอาจจะต้องเปิดซ้ำเยอะ คือนาจากับซุนหงอคงคู่กันนี่คือบันเทิงเลยครับ
การกำเนิด
ต่อไปตัวที่5คือหลีอันนะครับ ถ้าเกิดสมมุตินาจาเพื่อนๆมีตัวเดียวก็ไม่ต้องใช้ เอามาใช้นี่แทน
แม้การต่อสู้จะเหี้ยมโหดปานใดแต่ต้องคงความสง่างามไว้
ดานิศาสตร์นะครับเป็นตัวยิงบิศาจลงมาทำลายกีกี้ฝั่งตรงข้ามดีมาก แล้วก็ติดแช่แข็งด้วย ก็ตัวนางแจกเยอะ ก็เลยแนะนำให้ปั้นประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกตัว tier S หมีอันนี้หมีไม่บอกว่าไม่เก่งนะ แต่ว่ามันหาซ้ำยาก ถ้าเพื่อนๆจะเล่นอย่างต่ำก็ต้องมี2ตัว ตัว tier S ทั้งหลายอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่าถ้าอื่นเก่งไหมก็เก่ง มันก็เล่นได้หมดแหละ เพียงแต่ว่าเพื่อนๆเปิดซ้ำได้เยอะหรือเปล่า เปิดซ้ำเยอะก็เล่น สามารถดูจัด tier ได้ตรงแนะนำทีมเลยนะครับ นี่เห็นนะ ของหมีก็น่าจะเป็นนี่แล้วแหละ ระเบิดฉับพลันนะครับ หรือไม่ก็บุกสังหารเนี่ยแหละแต่ตัวหมีไม่ครบนะแต่มันก็เล่นได้เรามิกเล่นได้ไงประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆผ่านด่านไปไกลๆก็จะสามารถเปิดริโป้ได้ด้วยนะครับริโป้ก็ TSS อยู่แล้ว แต่คือมันก็เปิดยากอยู่อะมันต้องใช้สกอร์ม่วงนะครับมันก็คงต้องเติมเงินอย่างเดียวอะ มีแจกเหมือนกันแต่แจกน้อยมากนิดๆหน่อยๆ เนี่ยหมีรอนาจาอยู่เนี่ยอีก2 ชั่วโมงเนี่ยมันเอา พั่วเปิดได้ ถ้าเกิดเปิดได้เยอะก็ปั้นนาจาเลยครับแบบไม่ต้องคิดเลยโหด เปิดเล่นครับ เฮ้ยได้ตัวทองเหรอตะกี้ จริงดิ เมื่อกี้ได้ใครวะตัวทอง รีบกดไม่ได้ดู อ๋อไม่เป็นไรครับ ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตบอกก่อนเกมนี้ถ้าจะเล่นผ่านด่านยาวๆทำอะไรก็ฝึกฮีโร่ครับพยายามหาตัวซ้ำมาเปิดให้ได้ ไอ้อย่างนี้คงมีต้องหาหงอคงอีกตัวหนึ่งถึงจะลงได้อันนี้มีวัตถุดิบแล้วแต่ทำไม่อ๋อมันใช้แทนหงอคงได้ไหมไม่ได้ อ๋อมันใช้มาแทนแต่ตัวเนี่ยต้องเปิดหาหงอคงให้ได้มันยาก อากาโมรูก็ขาด นอกจากการอัพดาวของฮีโร่แล้วมีอะไรอีกใช่ไหมครับก็คือการอัพดาวของทหารเกมนี้จริงๆเล่นไปเล่นมามันสนุกนะเพื่อนๆว่าปะ คือมันไม่ได้แค่อัพฮีโร่มันมีการอัพทัพให้ดูเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นด่านให้ดูนะครับ ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆไม่ผ่านใช่ป่ะพลังน้อยให้ทำไงครับกดที่ค่ายมากดที่ทหารเห็นป่ะ เราสามารถเอาทหารมารวมดาวได้นี่นะ2ดาว3ดาวคือไม่รู้นะหมีเล่นแล้วหมีว่าสนุกอ่ะคือเกมมันนอกกระแสมากเลยว่ามันทำดีอยู่นะ เดี๋ยวหมีรวมให้ดูนะครับเห็นนะ3ดาว4ดาวมารวมกันไปเรื่อยเอาง่ายๆนะตัวที่ลงอ่ะเอ้ยโอ้หมีได้นักเวท2ดาวอ่ะนี่โอ้โหนักเวททองโหด โอ้ได้มังกรเหรอโอ้โชคดีมังกรนี่หายากมากครับ ก็คือมีสรุปให้ฟังก็คือเราต้องเอาตัว1ดาวผสมกัน1ดาว1ดาวตัวเดียวกันกลายเป็น2ดาว2ดาว2ดาวแล้วก็3ดาว3ดาว4ดาว4ดาวไปเรื่อยๆเวลาลงให้ลงตัวที่5ดาวลงเยอะๆครับมันจะได้พลังเยอะกว่าอันนี้คือเคล็ดลับนะครับอย่างของหมีนี่ตรงนี้เด็กน้อย4ดาวหมีก็จะพยายามมารวมกันเมื่อกี้มันขึ้นรวมอ่ะอ๋อนี่ไง กลายเป็น5ดาวแล้ว คือเพื่อนๆพยายามลง4ดาว5ดาวทั้งปาร์ตี้มันจะได้พลังเยอะไม่แนะนำให้ลงตัว1ดาวต่อให้เป็นตัวทองก็มันก็ไม่เก่งครับเกมนี้มันต้องตัวทองอย่างต่ำต้อง2-3ดาวขึ้นไปประมาณนี้ ถ้าเกิดสมมุติเล่นไม่ผ่านจริงๆก็มีแนะนำให้ไปเปิดการ์ดครับเปิดการ์ดคือกดขวา พยายามอัพดาวบ้านให้ไปไกลครับเนี่ยยิ่งเราเปิดเยอะเห็นไหมโอกาสจะออกมาหาการก็เยอะแค่นั้นเองครับ เนี่ยหมีก็เปิดเงินเปิดให้ดูเลยครับ ในช่วงแรกเกิดเพื่อนๆอยากผ่านดาวหมีแนะนำนะให้อ้าวได้มังกรโชคดี หมีแนะนำว่าอะไรครับหมีแนะนำว่าให้เปิดทำ5ดาวทหารกิกี้เนี่ยให้ทบตีแล้วจะเล่นผ่านด่านง่ายมากจากตอนแรกเอ้ยโอ้โหเปิดเยอะก็ระวังนะ ทองหมดเร็วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวทองเราต้องเอาไปตีบวกให้กับของใส่ของตัวละครด้วยนะครับ แต่วิธีช่วงแรกหมีแนะนำให้ลงเงินกับทหารเพราะว่าถ้าเกิดทหาร5ดาวมันจะดันพลังเยอะมันจะผ่านด่านง่ายมากอันนี้คนอาจจะไม่รู้เยอะเนาะ หลังจากทหาร5ดาวเสร็จก็ไม่ต้องดันแล้ว เอามันคู่กับตัวไหนเนี่ย วิธีการผสมก็กดลากค้างครับแล้วก็จับโยนเลยแค่นั้นเอง เนี่ยนะถ้าเกิดสมมติมันมีเครื่องหมายเขียวๆขึ้นแปลว่าเราสามารถลากมาผสมกันได้ครับนี่เราก็จะได้ทหาร5ดาวมาว้าว จริงๆเกมมาสนุกนะเนี่ยแต่เป็นเกมที่นอกกระแสไม่มีชื่อหรือเปล่ามันก็เลยไม่มีคนแต่หมีบอกเลยเล่นแล้วหมีสนุกนะ สนุกกว่าเกม top form ฟอร์มใหญ่อีกจะบอกให้เดี๋ยวหมีขออนุญาตไปรีวิวให้ดูนะครับทีม คือทีมหมีมันลงตัวหมีบอกได้เลยว่าพลังหมีน้อยกว่าประมาณ 20,000 30,000 ก็ผ่านได้ครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเรามีเดี๋ยวบอกวิธีจัดทหารก่อนลืม สบายครับนี่ครับหงอคงเจ๊ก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 นี่ครับโอ้โหหงอคงแยกร่างแล้วแยกร่างเนี่ยมันจะช่วยแทงด้วยครับแล้วก็ตัวแยกร่างช่วยตี damage ทั้งแทงทั้ง damage หมีมองว่าถ้าหงอคงปั้นสุดได้นี่คือ end game เลย ไปปั้นคู่กับลิปโป้ลิปโป้มันจะมีตีดูดเลือดนะครับ นะเลือดไม่ลดเลยสบาย วิธีการจัดทหารของหมีนะอันนี้หมีไม่รู้คนอื่นเขาเล่นยังไงแต่ของหมีเล่นอย่างนี้นะครับ ไม่มีแล้วหรอ เพื่อนๆเห็นทหารไหมข้างบนเนี่ยเอาให้เป็นทหารลบหมดเลยครับพวกดาบพวกโล่พวกอะไรอย่างเงี้ยที่มันตายยากๆเพราะว่าทหารแนวหน้าเราต้องเข้าไปชนถูกไหมครับไม่แนะนำให้เอาพวกธนูพวกนิ่มๆที่ยิงแรงไปอยู่ข้างหน้าไอ้พวกยิงไกลๆอ่ะให้อยู่ข้างหลังอย่างที่หมีทำเห็นปะ พวกตัวหน้าเอาเป็นแบบ5ดาว4ดาวที่แบบว่าเป็นหอกเป็นทวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยที่มันตายยากๆแค่นี้ครับมันจะช่วย ยื้อทีม เกมที่ทหารสำคัญมากนะ ถ้าเอาง่ายๆนะหมีดูแล้วเกมนี้ถ้าทหารฝั่งใครตายหมดก็แทบชนะ เพราะว่าฮีโร่มันเก่งยังไงโดนลุมก็ตายครับ เพราะว่าทหารกีกี้นี่มันไม่ได้ตีเราตัวเดียวมันตีเป็น10นะใช่ปะล่ะเดี๋ยวหมีให้ดูครับ บาคามารูนี่ปั้นได้เลยนะสายฟรีมันถึกมากแล้วก็เวลาใช้ท่ามันจะ AOE หมู่ นี่ปีศาจยิงตกเห็นไหมแรงมากดอกละ 3,000 เห็นไหมดูดิตายยกตี้เลย คือบาคามารูกับกอดิอุสนี่หมีมองว่าเป็นตัวเคลียร์กีกี้ดีมากเห็นไหมพอกีกี้มันตายหมดแม่งก็เสร็จแล้วเพราะเหลือแต่ฮีโร่ฮีโร่มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะโดนลุมถูกไหมครับดูโหงอคงมีตีเจอรู้จักไซอิ๋วเปล่านี่กอดิอุสยิงกระจุยครับ เลือดไม่ลดอะบอกเลยทีมนี้ไป10บวกก็ยังได้สบายถ้าพลังไม่ห่างกันเกิน 4-5 หมื่นอะ เดี๋ยวดูก่อนอีกถ้าอีก2ชั่วโมงเปิดนาจาได้หมีจัดเลย นาจาน่าจะเอามาแทนดานิซ่าเพราะว่า นาจามันตีข้างหลังแรงมากมันเอามือแล้วตบอ่ะหายทบแผงเลยอ่ะโอ้โหเห็นไหมเพื่อนๆลองดูไซอิ๋วก่อนหงอคงโหแทงสบายเลยครับเจอวิชาแยกร่างครับ หยิบขนตัวเองเสกมาฟิว กูก็มี special effect ด้วยนะ ไม่ได้เลย เอาเดี๋ยวมีเล่นให้ดูสัก5ด่านแล้วกันรับประกันทีมนี้ด่าน8ด่าน9บวกสบายครับเอา10บวกก็เล่นได้ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเล่นลงทุนเกมนี้มีแนะนำให้เติมหงอคง เติมหงอคงไปเลยเท่าไหร่อ่ะเติมครั้งแรกแล้วก็170บาทแค่นั้นเองหงอคงเก่ง แต่ถ้าเกิดหงอคงดาวเดียวก็กากนะครับหงอคงมันต้องปั้นให้สุด3 4 5ดาวขึ้นไปโหด เอาเพื่อนๆดูหงอคงเห็นไหมแข้งล่างมาแทงได้ damage ได้เห็นไหมเจ๊ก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 โอ้ยโดดเจ๊กเจ๊กอ่ะนี่ไงเอา บังก่อนนะนี่ไงเอากระบองทิ่มหน้าหงอคงอย่างเถื่อน เอาเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกนานนึงครับ แล้วการลองจัดแบบนี้ดูด่านไหนก็ผ่านหมดถ้าพลังมันไม่ห่างอ่ะ โอ้แสดงว่าด่านพลังเริ่มห่างแล้วเพราะว่ากิกกี้เราเดินเข้าไปแป๊บเดียวตายเลย หงอคงแยกร่างก่อนอ้าวถ้าหงอคงแยกร่างได้ก็ชนะครับสบายเพราะว่าเราก็จะเหมือนมีตัวแทงเพิ่ม5ตัวเอาไปเลยเจ๊ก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 ขาคือเฮงเจียขาคือสตาร์ซือเย่นี่กระพองมหาสมุทรนี่ตี2ทีตายหมดยกครัวครับเนี่ยบิซาเห็นไหมมันเก็บลูกดีมาก นี่หงอคงไล่กระทืบครับอ่ะมาเดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกัน ด่านง่ายมากสำหรับหมีโคตรง่าย กอดิโอสโอ้โหกอดิโอสไปยิงลูกครับไม่เป็นไรครับฮิ้วไปเต็มตลอดบอกไม่โกรธใคร เอาละซึ่งหงอคงมาแล้วครับจิ๊ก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 นี่ราชาวานอนข้าคือตาสุดเย่เท่งเจียยังไงล่ะเฮือทุบ3,000ลูกแย่ นี่กระบองมหาสมุทรทุบนี่โอ้โหหมอคงตีที่6,000นี่ร่างแยกนะครับ ผู้ใหญ่เจี๊ยกนี่เจี๊ยกเข้าไป ก็เป็นการรีวิวทีมไม่ดูอันนี้หมีไม่เวลากดอะ <laughs> เล่นหลายเกมนะเพื่อนๆลองดูเพื่อนๆก็ลองดูได้มันเลื่อนหมีไม่ลดเลยจะเล่นด่าน10ก็เล่นได้ไม่มีปัญหาครับประมาณนี้อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่เซตเกมนี้สำคัญมากนะนี่ เห็นปะใส่เซตโจมตี4ชิ้นมันก็ได้โบนัสโจมตี 20% ไม่แนะนำให้ใส่มั่วนะอย่างหงอคงนี่ต้นเกมเอาเซตโจมตีก่อนแล้วก็ late game ค่อยเอาคีย์ครับคีย์คืออันนี้ แต่ตอนนี้ยังไม่เหมาะกับคีย์นะ ปะคามารูมีใส่ครึ่งหนึ่งเป็นเลือดกับครึ่งหนึ่งเป็นป้องกันแต่จริงๆเอาป้องกัน4เลยก็ได้แต่ว่ามีหาทองไม่ได้ แล้วก็ถ้าเป็นนาจาก็ใส่โจมตีนาจามันเน้นล้วงอ่ะมันตบแรงมากนะ ถ้าเป็น
นั่นเอง
ยายแก่ก็เอาฮิวก็ได้ครับ เอาเลือดเต็ม เอา HP 4 ชิ้นเลย ถ้าเป็นกอร์ดิโอโจมตีแบบไม่ต้องคิดเลยครับ กอร์ดิโอจะได้ยิงแรง แล้วก็เป็นในส่วนดานิซ่าใส่โจมตีหมดเลย
แม้การต่อสู้จะเหี้ยมโหดปานใด
แล้วทำไมอ๋อหมีไม่มีของ ของหมดหมีก็เลยใส่คีย์2โจมตี2แต่หมีแนะนำให้ใส่โจมตีไปนะ โจมตี4ชิ้นเลยวิธีการหาเซตนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ทราบก็ มันเข้าทันยังไงว่าหมีลืมว่ะ นี่ไง dungeon รายวัน นี่อันเซตอันที่3ครับนี่ ให้เพื่อนๆพยายามผ่านให้ไกลที่สุดแต่ว่านี่หมีไปไม่ได้มันต้องหมด71ไง เนี่ยพยายามผ่านถึงชั้น6จะได้ของทองแล้วจะเล่นง่ายแล้วครับ ประมาณนี้
เอากระบองพี่ไปกิน
อ่ะหมีไม่มีอะไรครับก็ขอให้คนเล่นเกม Hero Go อย่างมีความสุขนะครับคือจริงๆเกมนี้นอกกระแสแต่มันสนุกนะ เพื่อนๆคิดมันหมีไหม เล่นแล้วมันจริงๆมาสนุกนะเว้ย มีปลดสายสัมพันธ์ลืมบอกไปครับ
เอากระบองพี่ไปกิน
ของหอคงก็คือพี่ชายของเขาก็คือปีศาจวัวตามเนื้อเรื่องนะปีศาจวัวเก่งนะครับแต่เมื่อหมีเปิดไม่ได้ก็อยากได้อยู่นะเอามาแค่เราเปิดวาสนาเปิดมาได้ก็กดเราจะได้ passive บวก status ฟรีเลยครับ มาคามารู้หมีเปิดแล้วมั้งใครวะโอ้ยังไม่เปิดขออภัยครับ นาจานี่กับใครเนี่ย
คู่แข่งของข้า ยังไม่ได้เกิดเลย
หมาป่า
การกำ
นั่นแหละต้องหาตัวให้ครบนะครับ
จงเกรงกลัว
อ้าวกอริอุสอัพได้เหรอไหนดูดิ อ๋อใช้นี่เหรอ โอ้กินไปเลยก็ได้ครับไม่เป็นไร เพราะว่าตัวหงอคงยังไงต้องหาตัวเมียนให้ได้หนึ่งตัวยากครับประมาณนี้แล้วเจอกันนะครับ